สวัสดีครับ ผมกันต์ กันตถาวรครับ มีข่าวดีมาบอกชาว The iCon Group ทุกคนครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ในเดือนนี้ เรากำลังจะไปเที่ยวกันที่ Holiday Inn Resort วานานาวาหัวหินครับ 3 วัน 2 คืนแบบฟรี ๆ เลย ยังไม่พอเรายังมี Pocket Money ให้อีก 5,000 บาท ยังไม่พอกันต์ กันตถาวรจะไปทริปนี้กับคุณด้วย ถ้าคุณต้องการไปทริปนี้นะครับ เพียงแค่เปิดบิลเป็นตัวแทนใหม่ในระดับ dealer ขึ้นไปครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใดก็ได้ ตั้งแต่วันนี้ครับไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ย้ำนะครับ ไม่เกินวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นครับ และหวังว่าเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันไปเจอกันนะครับ